พี่มาทำอะไรทำไมไม่บอกอ่ะ
ทีไลน์บอกย่าตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านแล้วย่าไม่อ่านเลยทีโทรมาย่าก็ไม่รับ
อ๋อย่าจะทำงานอยู่อ่ะ
ย่าโกรธทีปะเนี่ยที่ทีมากวนเนี่ย คือช่วงนี้เราไม่ค่อยได้คุยกันเลยแม่ก็เลยให้ทีติดรถคนงานมาที่กรุงเทพด้วย จะได้มาเจอย่า
อ๋อ ไม่ได้โกรธ อืม เออพอดีเดี๋ยวต้องออกไปประชุมเราด้วยอ่ะพอดีนัดเพื่อนไว้รีบนิดนึงโทษที แล้วก็ เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวย่าค่อยกลับบ้านสัก2-3 วันโอเคปะ คืออะไร
คือแม่ให้เอาข้าวมาไว้กับบ้านย่ากระสอบหนึ่ง
อ๋อ โอเค โอเคงั้นเอาเข้ามาเลยให้คนเอาเข้ามาเลย
ย่า
อะไร
ย่ามีแขกเหรอเห็นรถจอดอยู่
ใช่มีแขกพอดีเรียกสถาปนิกเขามาแต่งร้านเพิ่มอ่ะ เอางั้นเดี๋ยวฝากที พาคนงานเข้าทางหลังบ้านได้ปะ
ได้
มันต้องเปิดประตูจากในบ้านเดี๋ยวเราไปเปิดให้
โอเค
โอเค
นะครับ
ใครมาเหรอครับบี
เออ แม่ให้คนที่บ้านเอาข้าวมาส่งอ่ะ
อืมก็ดีนะ
ดีครับ
หมีช่วย ไปเอา
เอาเลยคะ
จากไฟฟ้าที่ห้องเก็บของให้หน่อยได้ไหมอ่ะพอดีเราแพ้ฝุ่นอ่ะ
ได้สิงั้นเดี๋ยวขอทำอีกสักลูกหนึ่ง
ไปเลยดีกว่า
ตอนนี้เลยเหรอ
ไปแล้ว
อ๋อโอเค
เดี๋ยวไม่ทัน
ได้
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
อันนี้ใช่ไหมห้องนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ห้องนี้ห้องนี้
โอเคถูกนะถูกห้องนะ ชัวร์นะโอเคได้
มาเปิดให้ไป เอ้าอ่ะทีเข้ามา
โอเค เลยครับ
มาเลยค่ะ วางไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับผม ย่าทีขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม
คือเดี๋ยวย่าต้องรีบไปแล้วตอนนี้เลยต้องออกจากบ้านเดี๋ยวนี้เลยที่ไปแวะปั๊มได้บ้างตรงนี้เอง
ก็ได้ก็ได้ได้งั้นทีไปนะ
อืม
ไม่ต้องไปส่งหรอก
โอเค
โอเค
ไปรีบไป
เสียงอะไรย่า
น่าจะ สถาปนิกเมื่อกี้ที่บอกอ่ะเขาน่าจะมาซ่อมอะไรบางอย่าง
อ่าฮะ
รีบไปเหอะเดี๋ยวฉี่แตก
โอเค
บ๊ายบาย
บาย ทีคิดถึงย่านะ
เออเหมือนกันไปเหอะแล้วเดี๋ยวฉี่แตก
หัวใจดวงเดิม ของฉันแม้มันจะโดน หักหลัง แต่ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะลืมเธอ เจ็บจากเธอมาเท่าไร ก็ยังคง รักเธอ จดและจำวันเดิมๆช่วงเวลาที่มีเธอยังฝังใจ ยังคงติดอยู่ตรงนั้น ยังติดอยู่ในฝัน ยังคิดถึงวันที่เรารักกันไม่อาจยอมรับว่าเรามันจบไปยังอยู่ตรงนี้ ใช้ทุกนาที ย้อนไป กลับไปที่เก่ากอดเก็บเราไว้ต่อให้ฉันเจียนตายก็ยังจะรักเธอ